สวัสดีค่ะเชอริลิลิลินนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแจกเงินพี่ๆทีมงาน หนึ่งหมื่น บาท เราจะมีเกมให้เล่น เดี๋ยวค่อยบอกพร้อมกับพี่ทีมงาน ตอนนี้เราเรายังไม่มีคนนะคะ เราต้องไปดึงเขามาเล่นกับเราก่อนค่ะทุกคน ไปค่ะไป โหลทำอะไรจ๊ะ
อะไร
ไปมานี่ก่อนพี่ตุ้ม
ไปไหน
ไปกับเชอก่อน
ทางขวาขวา
ฮัลโหล
ไม่จ้ะ
ว่างปะ
ไม่ว่างจะเอาฉันไปไหน
ไปลูกก้อนอย่าเพิ่งเรียนออนไลน์ ใช่ไหมได้ไหมได้ไปก่อนว่า
เราจะเอา
一起参加
不知道他要搞什么
สะกิดเลยนั่นแหละ
ป้าโหลว่างไหมคะ
ไม่ว่างครับทำไมครับ
เดี๋ยวให้คนอื่นตัดคลิปให้ก่อน ค่ะ อีกคนนึงนะคะ
พี่ตาของเรานะคะ
ไปไหน ไปไหนไปไหน
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว หก คนนะคะ ที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ ขออธิบายกติกาก่อนก็คือว่า
จะให้พี่ๆไปเล่นซ่อนแอบค่ะ
หนูเจอใครคนสุดท้ายคนนั้นได้ หนึ่งหมื่น บาท
คนสุดท้ายหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ ซ่อนก่อนสิบนาทีภายในบริษัทนะ
ตรงไหนก็ได้เลย
ใช่ตรงไหนก็ได้
จับเวลาจับเวลาเลย
ใช่ใช่จับเวลาเนี่ยเนี่ยจับอยู่สิบนาทีคือตอนนี้ด้วยจับอยู่
อ่าวิ่งสิคะรออะไรคะ
ห้องดำเลยเธอไปแอบในห้องดำเลย
ไม่หนูแอบทำไมเดี๋ยวเราเราเราไปตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวเราไปนั่งนับกันนะคะ
วันนี้เรามีแอปดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ แอป iq option คือแพลตฟอร์มการเทรดที่เพื่อนๆ สามารถทำเงินบนออปชันสกุลเงินดิจิตอล Forex และอื่นๆ แต่เน้นไปที่สกุลเงินดิจิตอล เข้าไปในห้องเทรดและเลือกสกุลเงินคริปโตเป็นสินทรัพย์ แสดงสกุลเงินคริปโตทั้งหมดและเลือกบิตคอยน์คูณ หนึ่งร้อย ถ้าเพื่อนๆ ลงทุน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ แต่ใช้ตัวคูณ เพื่อนๆ ก็สามารถเพิ่มกำไรได้เยอะมากเลยนะคะ แถมยังไม่สูญเสียมากกว่าที่เพื่อนๆ ลงทุนอีกด้วย ถ้าสนใจก็กดลิงก์ข้างล่างเพื่อดูรายละเอียดได้เลยค่ะ
ตอนนี้กี่นาทีแล้วเธอ ตอนนี้เหรอ ผ่านไปนาทีเดียว ไปคิดเดียวสิบนาทีอ๋อนั่นเองนานอยู่นะ เราเป็นคนจิตใจดีไง
โหสิบนาทีเป็นเชอเชอแบบขุดดินฝังตัวเองได้แล้วมั้ง ตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มหากันเลยค่ะ เนี่ยตุ่มอยู่ตรงนั้นทุกคนนะ อยู่ตรงบันไดแถวๆนั้นแหละ ไม่มี
เอา
อยู่ข้างบนแน่เลยถ้างั้นอะ คือเชอเห็นเนี่ยเขาแบบเนี่ยแอบอยู่แถวๆเนี้ยแหละ
อยู่ในถุงขยะนี้หรือเปล่า
ไม่อยู่อะค่ะนี่เขามีถุงใหญ่อยู่ กูจะหาถุงดำกูจะยัดตัวเองลงไปในถุง กูจะยัดตัวเองลงไปในถุง
อยู่ในถุงขยะนี้หรือเปล่า
โอ้ยเกิน
อ๋อ อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวนะใช่ปะ
จริงปะ บอกแล้ว มาหาคนต่อไปเราเจอแล้วนะคะหนึ่งคน
ไม่มีเลยนะคะบนต้นไม้ก็ไม่มีค่ะ ห้องครัว เนี่ยเปิดอยู่
ฉันเปิดเองเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
เออฉันฉันก็เก็บถุงขยะไง
อุ้ยอันเนี้ยอันนี้ใครมีอะไร
ฉันมีฉันมี มีใครไหม
ใช่ปะ
真的很辣死了呀！你是第二个人。
เข้าไหมคะ
พี่ลี
Green screen ไม่มีใต้เตียงไม่มีโอ้ยห้องนี้ไม่น่ามีอ่ะมันง่ายอ่ะ
น่าจะอยู่ข้างนอกป่ะ
ใช่ใช่ ไม่มีข้างนอกแหละถือว่าข้างนอก
เออในตู้เย็นในตู้เย็น ที่เอาหลบตู้เย็น
คือเจอก็คือพีคแล้วนะ แล้วตรงคือตอนแรกคิดว่าจะหาง่ายบริษัทเราไม่ได้มีแบบที่ลึกลับซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะเนี่ย
ฮะ
ใช่
ในยา
เดี๋ยวเซ
What the fuck เลยอ่ะ เธอตอนนี้เหลืออีกกี่นาทีอ่ะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้เหลือประมาณสิบสองนาที
สองนาทีแล้ว
เมื่อกี้ใครอ่ะ
ให้ดูนก
เฮ้ยพวกเขาไปซ่อนกันตรงไหนกันอ่ะ หลังประตูหลังประตูเออไปดูอีกรอบเปล่าข้างบน
ข้างบนข้างบนคือมันมันโล่งมากมันไม่มีเลย
ข้างในเชอน่าจะอยู่ข้างใน
หาอยู่ข้างในเหรอ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยเชอได้จะขับไปหาหน่อยห้องครัวกับห้องน้ำ
เขาเห็นเธอไปดูข้างบนแล้วคิดว่าเธอจะไม่ไปดูอีก
ไม่ได้
ตรงป้อมยามน่าจะได้
ได้ได้
มันจะเป็นไปได้ปะที่เขาเห็นเธอแอบข้างบนแล้วเอ้ยไปหาข้างบนแล้ว
แล้วเขาค่อยขยับขึ้นไป
เออใช่เขาอาจจะอยู่ตรงนั้นแล้วเธอไม่ได้หา
นี่เธอรอรออยู่นะไม่รู้อยู่ไหน
ถ้าเกิดเราปีนตรงเนี้ยเชอเดินมาใช่ไหมเรายืนข้างบน
นี่คือการ
เธออาจจะเห็นโทรศัพท์หนูปะ
เอออยู่ตรงไหน你觉得在哪里的？
ว้ายพี่ตอนว้ายพี่ตอน พี่ตอน
เจอแล้ว
อยู่ๆก็โผล่มา
พลาดละกู
สามคน
เมื่อกี้เชอขึ้นไปแล้วไม่ไม่เห็นมีเลย
อ๋อพี่เพิ่งขึ้นไป
อ๋อเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นนะคะเขาเห็นแล้วว่าเราหาดาดฟ้าแล้วเขาก็เลยขึ้นไปแอบเพราะเขาคิดว่าเราจะไม่ขึ้นไปหาอีก
ตาไปไหนอะ ตาไปไหนอะ ตาไปแล้วนี่
Run.
นี่แหละเมื่อกี้แบบห้องนี้
ไม่มีเลย
แล้วห้องไหนเปิดได้ปะ
เหลืออีกสี่นาทีทุกคน เหมือนคนโรคจิตเลยอะ แล้วคนในร้านเขาจะมองเธอเป็นคนยังไงอะ ไม่มี เราปิดรายการโดยไม่บอกเขาได้ไหม ก็คือจบแล้วนะคะคนที่เราเจอคนสุดท้ายก็คือพี่ตูนนะคะ
พี่ว่าข้างนอกข้างนอก
ว่าข้างนอกแต่คือเจอหาไม่เจอไงข้างนอก เห็นพี่มนไหมคะ
พี่มนเหรอไม่เห็นเลยค่ะ ไม่ได้ช่วยเลย
เอ้ยตัวยูเรายังไม่ได้ไปเลยนี่นา
เธอบอกแล้วว่าคนที่จะเจอสุดท้ายต้องเป็นพี่ตะ
แต่ตอนนี้มนอยู่ไหนในแทงนี้เปล่าในแทงจะปีนเข้าไปได้ปะ
อันนี้ก็ไม่มี ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะแล้วคือหมื่นนึงนี่คือไงเราต้องให้สองคนสองหมื่นเนาะ
ไม่เกาะนี่
เออเขาบอกว่าไปดูตรงฝั่งห้องน้ำที่เป็นแบบว่าข้างร้านตัดผมยางร้านตัดผมจะมีห้องน้ำอยู่ แล้วก็เอลพอดีไง
นี่是不是他们三个？
นั่นไงใช่ปะน่ะ นี่ เจพอดีเลย
โอ้ยตรงบันไดตรงนั้น
ไม่อยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ยข้างบนอ่ะ
ตรงไหนเหรอคะ
ข้างบนอ่ะ
ข้างบนดาดฟ้าเหรอ
ใช่
ดาดฟ้าเชอ
ไม่ได้ไปฝั่งนู้นเลย อยู่แค่ข้างบน
ดาดฟ้าเชอขึ้นไปแล้วนะ
เอา
แล้วก็อยู่อยู่ข้างล่างไอ้ตรงห้องพัก แต่ไม่ได้เข้าในหัวปีนะแต่อยู่
ใช่เจอไม่ได้บอกว่าห้ามเคลื่อนไหว
พี่ตูนก็เคลื่อนไหวเธอยังเจอเลย
เออนี่แหละเพราะว่าเคลื่อนไหวเนี่ยเลยเจอ
ไม่เอาไงดีสามคน
ระหว่างแบ่งเงินกัน
หารหรือว่าไงดี
หารสามหรือว่าแบบ
โอน้อยออก
อะไรเงี้ย
ไม่เอามั้งจะผิดใจกันเปล่า
ไม่ดิพี่เรื่องนี้คือต่อให้เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน แต่เงินหนึ่งหมื่นบาทอ่ะ
ให้เพื่อนได้
วันนี้พี่มาเพื่อล่าเงินหนึ่งหมื่นบาทฉะนั้นอ่ะทางที่ดีคือทางลาดยางทางลาดยางแค่ไม่ใช่ทางทางที่ดีคือเรามาโอนน้อยออกกันดีกว่า
โอน้อยออก
ออกคือได้หรือออกคือไม่ได้
ออกคนสุดท้าย
โอเคออกคนสุดท้าย
ก็คนสุดท้าย
โอน้อยออกจนกว่าจะออกคนสุดท้ายน้อย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้อะ
ไม่ได้มีอะไรบ้างนะ
หน้ากันหลัง
เรามีหน้ากับหลังนี่ไปค้อนเฉย
เขาจะโอน้อยออก
ออกคือได้หรือออกคือไม่ได้
ออกคนสุดท้ายสุดท้าย
ออกคนแรกเลยแล้วเป็นคนตั้งกติกาเองด้วยนะว่าออกคนสุดท้ายไม่ได้เงิน
เดี๋ยวนี้ออกไกลออกคอนนะ ได้ดีมาก ได้ดีมาก
คือตอนแรกคิดว่าเขาจะเล่นแบบออกเหมือนเดิมอ่ะก็เลยแบบเอาเอาเอาเหมือนเดิมก็ได้สุดท้าย
สัจจะไม่มีในหมู่โจรอยู่แล้วเรื่องเงิน
ฉะนั้นเงินในวันนี้ตกเป็นของ คือโอนให้เลยเหรอ
เรียบร้อย
อ่าเข้าแล้ว
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเล่นซ่อนแอบวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
กริ๊งกิ้งกริ๊งกิ้ง
ไม่เชื่อไปเลยดูไปเลย
โอ้ยังอวดไม่เลิกอีก
อวดไม่ไหว
ไม่โฟกัสเลยอ่ะ โอเค บาย